สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอ่อ กินข้าวน้ำกันเด้อจ้า อันนี้ข้าวเหนียวลูก โอ้ย สวัสดีเด้อจ้า <laughs> เขามีตำมันนี่เนาะก้อนรูดคือจังตำบักฮุ้งนี่ล่ะ แล้วก็มีเนื้ออบทอดเนาะจ้า แบบไร้มัน แล้วก็ปลานิ่นไฮไลท์ไฮไลท์ของเฮา แล้วก็ หอมต้มหอมลวกเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก
Yes, Mama.
มากหลายทอดเนื้อพี่น้อง นั่นวิน
Mm.
นั่งสามคนนี่มันก็สิอัดจักหน่อย <laughs> แต่มาเด้อมากินข้าวน้ำกันจ้า นี่กับข้าวเด็กๆอยู่นี่ค่ะ เนี่ย ว่าจะไปกินของรับแขกเด็กน้อยว่าบ่ไปว่าสั่นว่าจะกินนี่โอเค เราก็นั่งกินนี่เนาะค่ะ มากินข้าวด้วยกัน กล้องข้าวเหนียว กล่องข้าวเหนียวค่ะ กินลูกกิน ลีน่าอาจจะง้อแงนิดนึงเด้อเพราะว่าลีน่าบ่สำบาย
Rice. So mama. Do rice, mama, mama.
เดี๋ยวกินปลาด้วยลูกเดี๋ยวแม่ไป
Eat. Uh, oh. Um.
เดี๋ยวแกะปลาให้ลูกเนาะค่ะ กรอบมากเลยปลานิ่นนี่พี่น้อง
Yum yum. Mm.
Sitt เอเวลิน่า sitt sitt แต่เห็นเขายืนกับสิยืนได้เด็กน้อยเขาบ่รู้พี่น้อง
Yeah.
มันมีก้างเดี๋ยวมามาทำให้ โอ้ยเนาะ Du får sitta ner Evelina. อืม
Yeah.
นี่ปลาให้ลูกเนาะค่ะ
Mm.
ลีน่ากินปลานิลเหรอคะ แม่วินอกซอ
Mm.
อืม
Mm.
Fisk.
Fish. Mm. Delicious.
อืม อ่าแมนวิน ช้อนอ่ะ
Um.
ลีน่าเป็นขี้มูกจักหน่อย มาได้จ้ะพี่น้อง อืม กรอบ
Mama,
อืม
I thought to do that.
อืม มาจ้า ยั่วจ้า มากินน้ำกัน
Come on to the boys. Come on to the boys. Come on to the boys. This, this.
อืม เด็กหน่อยเขาวิ่งไม่กินข้าวเหนียวแล้วพี่น้อง ว่าเป็นข้าวหรอกเชือด
Shut.
เนื้อ Can you say เนื้อหรอ
No.
โทษเด้อจ้า
Wow.
อืม Fisk นี่นะ fisk
Where? Where?
นี่หนาบ่สำบาย
Mm. Mm.
อืมพี่น้อง
Mm.
ไว้เนี่ยก็มองบ่เห็น
It covers, Mama.
บ่ไปนั่งกินของรับแขกเด็กน้อยก็บ่ไปนำมันจังสิโต๊ะกว้าง มันเขาบ่ไปเนาะเขาก็บังคับเขาบ่ได้
Yeah. Mama,
อืม
can you tell me ya?
อันจ้ะ
Yeah.
นี่นะเป็นโฮมเมียฟิส
Yeah. Need to go.
อืมกรอบมากเลยพี่น้อง ให้ไรที่ฟิสเนี่ยที่ปลาเนี่ยแหละค่ะเบิ่งเด็กหน่อยไปรถ
Me. Look,
อ่ะอ่ะมาชม
it's my bone. Mama.
ไว้ได้แมนวิน
Boom. Um.
นี่นะแมนวินไม่กินปลาเหรอก็กินแต่เนื้อแบบนี้เมื่อนั้นก็กินปลาอยู่
Mm.
ได้ข้าวเหนียวหรอ
Yeah. Hata Nina, hata Mama,
อืม
hata Nenes.
เอากลับไปน้อง
I don't do.
กินข้าวด้วยกันจ้า
Hey, Mama.
เฮ้ย
I need a chicken.
อืม
Mm. Mm.
หอมลวกพี่น้องค่ะ
I like it.
อืม
Bye, Mama.
Nej.
Mamma, bajs.
Nej, nu äter jag.
Mm.
Säg inte så.
Uh.
Är du färdigt eller med min mamma ska äta?
Mm. Jo, lilla, äta.
Mm. Jag sitter, vill ha den.
Mm. Nam, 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 nam.
Kan du ge fisken till Nina? Varsågod, sitt Nina.
Mm.
Mm. Där, varsågod.
Ja.
กินเลยลูกกิน
Mm. Um. You have to eat.
อืมทั้งกินทั้งเล่นค่ะพี่น้อง
Ah.
แต่มีความสุขลูกมานั่งกินข้าวน้ำพี่น้องค่ะ
Mm. No, no. Mm.
อืม
I want you, Mama, I want you.
อืม
I want you, Mama, you want you.
อืม
I want you, Mama.
กินหอยไม่ใหญ่หน่อยเนาะ
I
กินปลานิ่น
want you, Mama. I want you, Mama.
เพิ่นมัก กินนั่น เมี่ยงเกาะหัวปลาแหม
Wish,
เห็นเพิ่นกินแล้วโอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
Nini. Mama, just see.
ก็เลยพากันไปซื้อปลานิ่นมา
Oh, Nini, just see, go, Nini, see, go,
มาเด้อจ้ามากิน ข้าวนำกัน
Nini, see.
อืม
Meow, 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 meow.
มื้อ นี้เปิดอันนี้ อันนี้มันบ่มีแอลกอฮอล์เด้อจ้ะ แอลกอฮอล์ฟรีนี่ นี่เด้อ แอลกอฮอล์ฟรี
Eat.
ไม่มีแอลกอฮอล์ เป็นคือจังน้ำหวานนี่ล่ะพี่น้อง
Mama,
อืม
what is this?
เปิดเปิดเปิด
But, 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 but. It's some.
อุ้ยคักบ่บัดนี้บุ้ยคักเลย โอ้ยพี่น้องคะมามามาโอ้โอ้ฉลองเย้ no แอลกอฮอล์เด้อจ้า แอลกอฮอล์ฟรี นี่เด้อจ้า
Go gone.
โอ้ยเด็กน้อยดีใจพี่น้องค่ะ
Mama.
เด็กๆดีใจ นี่มากิน โอ้ย
Actor. Me actor.
กว่าจะได้กินข้าวพี่น้อง ต้องดูเด็กหน่อยนะ เขาวิ่งไปเล่นนั่นนั่นอันนี้ยังสินะ มาค่ะมากินด้วยกันเบาๆหลายเนาะ แดดดีดีพี่น้องค่ะเมื่อนี้
Oj, Mini Mia. I hope you, Mama.
เอานี่แมนวิน du får äta. Varsågod Nina.
Ah, no.
โอ้ย
Yeah.
ตำบักหุ่ง
What is
นี่นะมามา äta mat nu. อย่าฝ่าอ่อนลูกอย่าฝ่าอ่อน
Mamma. Babu, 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 babu.
Vill ha mer fisk?
Na, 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 na.
Någon mer fisk Nina?
Mm.
Mm. กินมันเหมือนอ่ะ Men vi vill ha fisk? No? Yes?
Yes. Uh.
นาน
Mama.
อืม
Hello, Mia. Where?
เด็กน้อยกินได้บ่นอนเนี่ยอืม Ni får dricka postmust då. ใครอยู่พี่น้องเทศกาลหมดแล้ว จะได้เศร้ากินนั่นเขาเรียกหยังเกาะขนมน้ำเด็กหน่อยไปกินไปกินกินน้ำเด็กหน่อยไปเนาะกินเป็นหมู่เด็กหน่อยจ้ะ
Mama. Titta.
อืม
Is she Mama?
นี่ให้เขากินอันนี้จ้ะโพสมัส
Two. Uh, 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 uh.
Så nu vill jag äta.
Ja.
อืมอย่ากวนแม่ลูก
One.
มาเด้อจ้ะกว่าจะได้กินข้าว
Mama, mama, yes, I do. Mama, mama, yes, I do. Mama, mama, yes, I do.
แต่มีเด็กหน่อยมานั่งนำนี่
Mama, mama, yes, I do.
ม่วน
Mama, mama, mama,
อืม
Titta. Mama, mama,
อืม
yes, I do.
Fortsätt då, continue då.
Um. Mm. Hello Kitty. Hello.
อืม
Get to the altar.
ปลาอบนี่ใส่เครื่องเงินทอดไร้มันนี่ไร้น้ำมันพี่น้องสุดยอด
Ow. Mm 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 mm.
ให้หนูเฮอเนี่ย
Mm mm mm.
มาทอดย่ำใดมันก็มันมีแต่ทอดกับน้ำมันหรือว่าเอาเข้าเตาอบนั่นเนาะ
Yo. I know.
ดีคักอันนี้
I do the cat.
เด็กน้อยนี่พากันอิ่มแล้วติเนี่ย
Okay, Mama. Eh. Mm.
ปีใหม่บ่ปีใหม่เฮาก็พากันสู้ชีวิตต่อไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะ
Oh,
ซดน้ำก่อนแซ่บครับอืมทั้งเล่นทั้งกินเลยน่ะ You know mer kött.
Ja.
Mm. Kan du sitta still nämligen?
Mm.
Mm.
Oh. Nej, nej, nej.
บางที่เพิ่นก็อายกล้องเพิ่นเห็นตัวเจ้าของบางที่ก็จะสิไปเฮ็ดภารกิจเพิ่นติแม่นวินนั้น
Mm. Mamma.
บางที่ น้องนั่งใกล้ใกล้แม่เพิ่นก็อยากนั่งใกล้แม่จังซี้เนาะ
Kan jag ta med? Jag ut. Ut. Mamma. Jo, Mia.
Vad vill du ha mer?
Mm. Den.
Fisk heter det.
Six. Nina. Nina. Nina.
Akta det ben med min. อ๋อเพิ่นอยากจับพี่น้องอยากจับกินอยากจับกินเองบ่ลูก
Two.
อืมบ่ด้วยอ่ะ
Dagen. Fyra, tre.
จะมาพี่น้อง
Bebisen. Idag.
พากันนั่งหนูนั่งเอียงได้แบบนี้ Men vill akta ก้างปลานะลูก akta ben där ให้ köttet ให้ดูสิเอาแต่หนังบ่อ๋อเพิ่นอยากเอาหนังด้านยินละเด้อ
Mm.
มันกรอบ
No, no, no.
โอ้ยได้ inte den den kan man inte äta อ่ะ
Inte. Ak.
อืมมาช่วยนี่นะ
Äta. Mm.
นั่งดีๆลูก
Everywhere.
โอ้ย
Mm.
อุ้มอยู่เด้อปลานิ่นตัวหนึงเนี่ยกินได้ตั้งสามคน
Everywhere.
อันนี้ลูกเอาเล็กหน่อยสองคนนี่แหม่จะบ่จะบ่เอ่อ
Double.
แซ่บบ่แซ่บลูกจะบ่ค่อยกวนแม่เท่าไหร่
Sure, Mama. Sure.
อืม
Yeah.
แอตตาลูก
Uh, um, oh. I said, what the heck? Mm, hi. Hi.
อืม
Nej, silver.
Lägger den där.
Ja.
อืม
Mm. There.
อืมนี่แหละเป็นหวัดอืม
One more.
เดี๋ยวไปอาบน้ำเช็ดตัวลูก
Mm. Here. There. Mm. Huggen Manin.
อืม
Mamma,
อืม
hugga di mening.
อืม
Mamma,
Du får sitta still Nina.
Titta.
โอ้ยเนาะ
Mamma, den. Mm.
อ่ะกินเก่งแท้ป่าเก่งเถอะลูกมาเด้อจ้าพี่น้องขาเป็นน้ำบับเบิ้ล
Lucky. Yeah.
แต่ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ <coughs>
Mamma. Nej, den mamma.
อ๋อเวลาจะเอาเนื้อเหรอ โอ้ยเนื้อขายดีเมื่อเนี่ยอืมเนื้อทอดขายดีมากเลย
Mamma.
อืม
Titta.
ไม่เห็น
Mm.
Flytta in titta. Sitt ordentligt ลูกอืม
Mamma.
ไม่ได้กินข้าวเหนียวกับลูกพี่น้อง
Oh.
นานๆที่กินข้าวเหนียวอืมหลับอืมนั่งดีๆ ลูก
Oh no. Mamma.
อืมกินแบบนี้ล่ะจ้าบ้านๆจ้าคนมีลูกหน่อยเนาะ
Mamma. I
อืม
Big Mamma. I หลัง Mamma.
อืมบิดแล้วพากันบิดแล้วพี่น้องค่ะ
Mama. Because.
ท่านผู้ชมหนูจะไปแล้วเด้อบ๊ายบายเด้อค่ะแมนวินจูเซเฮโด
Mamma,
บ๊ายบายค่ะ